สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องปอนด์ บ้านยูทูป 14 กันยายน 2565 แจ้งด่วนครับ พี่น้องอสมอสสทั่วประเทศครับ รับเงินพรุ่งนี้ครับ หักฌกสอสมเท่าไหร่ ดูและฟังรายละเอียดตั้งแต่ต้นจนจบครับ สำหรับวันพรุ่งนี้ครับ 15 กันยายนเป็นวันจ่าย ค่า ป่วยการอสมเดือนสิงหาคมนะครับ โอนพรุ่งนี้ 15 กันยายน 1,000 บาทนะครับ ส่วนรายการหักฌกสอสมก็ 282 บาท ใครไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนๆเลยก็หักเท่านี้ ใครค้างจ่ายเดือนก่อนๆมีหักมากกว่านี้ครับ โดยขณะนี้นะครับมีสมาชิกฌกสอสมทั้งสิ้น 893,448 คนนะครับ หากสมาชิกเสียชีวิตทายาทจะได้รับ 446,724 บาท และในช่วงวันที่ 1 สิงหาถึง 31 สิงหาคม 65 นะครับ มีทายาท แจ้งสมาชิกเสียชีวิต ส่งเรื่องมาขอรับเงิน สงเคราะห์ ฌาปนกิจสงเคราะห์นะครับ 564 รายนะครับ 564 ราย สมาชิก 1 คนเนี่ยจะต้องจ่าย 282 บาทนะครับ ไปช่วยรายละ 50 สตางค์ก็หัก 282 บาท หักวันที่ 15 กันยายนนะครับ เมื่อสมาคมหักจาก สมาชิก 893,448 คนในวันที่ 15 กันยายนได้แล้ว ก็จะโอนเข้าบัญชีผู้รับเงินสงเคราะห์ ตามที่สมาชิกระบุไว้ในใบสมัครโดยจ่ายครั้งที่ 1 ตามยอดที่หักได้วันที่ 15 นี่แหละครับ โอนเข้าบัญชี ผู้รับเงินสงเคราะห์ที่มีเอกสารครบถ้วนแล้วนะครับ ภายในไม่เกินวันที่ 23 กันยายน 65 ในกรณีหักได้ไม่ครบ 893,448 คนนี้ยังหักได้ไม่ครบ ก็จะตามหักในงวดต่อๆไป และจะโอนให้อีกตามที่หักได้ ภายในไม่เกิน 90 วันนับจากวันโอนครั้งแรก รายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมท่านผู้ชมสามารถโทรถามได้ตามเบอร์โทรที่โชว์อยู่ในนี้นะครับ 099 114 4 099 114 9119 066 157 5756 094 483 9991 066 168 1549 โทรในวันและเวลาราชการด้วยนะครับ ใครไม่ค้างจ่ายหัก 282 บาทเท่านี้จบครับ ใครค้างจ่ายมีมากมายครับไปดูรายละเอียดที่ค้างจ่าย สำหรับคนที่ค้างจ่ายนะครับ ใครค้างค่าบำรุงรายปี 65 ก็ 25 บาท ค่าบำรุงรายปี 64 25 บาท ค่าสมัคร100 บาท ฝั่งนี้เป็นจำนวนตัวเลขคนที่ยังไม่ได้จ่ายนะครับเขาจะมีการหัก ฝั่งตัวเลขนี้เป็นตัวเลขเงิน ฝั่งตัวเลขนี้เป็นตามมือลูกศรมือชี้นะครับ ฝั่งตัวเลขนี้เป็นตัวเลขจำนวนเงินที่จะหัก ฝั่งตัวนี้เป็นจำนวนคนที่ยังไม่ได้จ่ายที่จะหักวันที่ 15 กันยายนนี้ครับ ค้างมีนาเมษาพฤษภา65 3 เดือน 785 บาท 645 คนครับ เมษาพฤษภามิถุนา848 บาท 1,165 คน พฤษภามิถุนากรกฎา65 872 บาท 1,361 คน มิถุนากรกฎาสิงหา65 842 บาท 1,955 คนครับ ค้างสิงหา65 214 บาทนะครับ ฝั่งนี้เป็นจำนวนคนที่ค้างนะครับ กรกฎา65 298 บาท มิถุนายน65 300 บาท พฤษภา65 274 บาท เมษา65 274 บาท มีนา65 237 บาท กุมภา65 279 บาท มกรา65 241 บาท 50 สตางค์ กันยา64 296 บาท มิถุนายน64 231 บาท ฝั่งนี้จำนวนคนที่ค้างแต่ละรายการนะครับ เอาละครับ นี่แหละคือใครค้างจ่ายรายการใดก็จะหักรายการนั้น ใครไม่ค้างจ่ายเลยก็ 282 บาทนะครับ รายชื่อสมาชิกเสียชีวิต 564 รายจะแนบลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรก และคำอธิบายใต้คลิปท่านผู้ชมสามารถกดลิงก์เพื่อดูรายชื่อได้ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
หมออนามัยคือดอกไม้ของมวลประชา 14 กันยาขอย้ำศรัทธาและความเข้าใจ มารวมพลังจับมือกันไม่หวั่นไหว จงก้าวต่อไปสู่ฝั่งฝันในความมั่นคง จงก้าวต่อไปสู่ฝั่งฝันด้วยทรนง